เด็กน้อยในซุปเปอร์มาร์เก็ต
อาตมาบอกสหายนักโทษคนคุกของอาตมาว่า จงอย่าได้คิดว่าตัวเองเป็นอาชญากร แต่เป็นเพียงคนคนหนึ่ง ที่ได้เคยก่ออาชญากรรมเท่านั้น นั่นเพราะ ถ้าเขาถูกย้ำว่าเขาเป็นอาชญากร ถูกปฏิบัติด้วยเยี่ยงอาชญากร และถ้าเขาเชื่อว่าเขาเป็นอาชญากร เขาก็จะกลายเป็นอาชญากรไปจริงๆเรื่องมันเป็นอย่างนั้น เด็กน้อยคนหนึ่ง ทำกล่องนมหล่นบริเวณช่องทางเดินในซุปเปอร์มาร์เก็ต กล่องนมแตก และนมหกกระจายไปทั่วพื้น แม่ของเขาดุว่า เจ้าเด็กโง่ ที่ช่องทางเดินถัดไป เด็กอีกคนหนึ่ง ก็ได้ทำกล่องน้ำผึ้งหล่นแตก จนน้ำผึ้งหกไปทั่วพื้นเช่นกัน แม่ของเขาบอกว่า ลูกช่างทำอะไรโง่ๆเช่นนั้นนะ เด็กคนแรกถูกตราหน้าว่าเขาเป็นคนโง่ ส่วนเด็กอีกคนหนึ่ง เพียงถูกชี้ให้เห็นถึงการกระทำที่ผิดพลาดอย่างหนึ่งของเขาเท่านั้น เด็กคนแรกอาจจะกลายเป็นคนโง่ไปจริงๆขณะที่เด็กอีกคน จะเรียนรู้ที่จะหยุดการกระทำที่ผิดพลาดได้ อาตมาถามสหายคนคุกของอาตมาว่า เขาได้ทำอะไรอื่นๆบ้าง ในวันที่เขาก่ออาชญากรรม เขาได้ทำอะไรบ้างในวันอื่นๆในปีนั้น เขาได้ทำอะไรบ้างในปีอื่นๆในชีวิตของเขา แล้วอาตมาก็ได้เล่าเรื่องกำแพงอิฐของอาตมาให้เขาฟัง มีอิฐก้อนอื่นๆในกำแพงที่เป็นตัวแทนของชีวิตเรา นอกเหนือจากส่วนที่ผิดพลาด ตามความเป็นจริงแล้ว อิฐก้อนดีๆมักจะมีมากกว่าอิฐก้อนไม่ดีหลายเท่านัก ดังนั้น เขาเป็นกำแพงที่น่าเกลียดจนน่าจะถูกทุบทิ้งหรือเปล่า หรือเขาเป็นกำแพงที่ดีใช้ได้ ซึ่งมีอิฐวางไม่เข้าที่เข้าทางเพียงสองก้อนเท่านั้น เช่นเดียวกับพวกเราทั้งหลายนี่แหละ 2-3 เดือนหลังจากที่อาตมาต้องรับหน้าที่เจ้าอาวาส จนต้องหยุดการไปเยี่ยมเยียนคุกต่างๆ อาตมาได้รับโทรศัพท์จากผู้คุมนักโทษคนหนึ่ง เขาอยากให้อาตมากลับไปอีก คำชมเชยของเขา ทำให้อาตมาประทับใจไม่มีวันลืม เขาบอกว่า เหล่าสหายคนคุกลูกศิษย์ทั้งหลายของอาตมานั้น เมื่อครบกำหนดการจองจำแล้ว ไม่เคยหวนกลับมาเข้าคุก อีกเลย